วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาแกะสลักชีวิตกันนะครับ โดยวันนี้เราจะมีคำเปรียบเปรยอยู่อย่างหนึ่งก็คือช้าง ช้างนะครับ ที่ในหนังสือบทที่สามเล่มนี้นำมานำเสนอนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ฟังคลิปนี้แล้ว ถ้าสนใจจะไปซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Lazada ไว้ให้นะครับ แล้วก็สามารถไปซื้อเล่มนี้ได้นะครับ Life in Peace นะครับ ไม่เป็นบ้าไปกับโลกของพี่นิ้วกลมนะครับ สำนักพิมพ์คูปนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ เขาบอกว่า เอ่อ สิ่งที่ไม่ใช่ช้างเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหม เอ่อ เขาบอกว่า เอ่อ หากเราแกะส่วนเกินที่ไม่ใช่ช้างออกจนหมดเนี่ย ส่วนที่เหลืออยู่ย่อมเป็นช้างที่เหมือนจริงอย่างแน่นอน มันหมายถึงว่าเพื่อนๆลองนึกภาพนะครับ เป็น เอ่อ เป็นไม้ก็ได้ หรือเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องแกะสลักได้ใช่ไหม เป็น เป็นไม้ เอ่อ ไม้เหลี่ยมๆนะครับ แล้วถ้าสมมุติเราอยากให้มันเป็นช้างหรือเป็นรูปร่างอะไรก็ตาม ซึ่งในที่นี้เราเปรียบเป็นช้างเนาะ ถ้าอยากให้มันเป็นช้างเนี่ย เราก็ต้องแกะสลักออก จนทำให้มันเป็นรูปร่างเหมือนช้างให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เปรียบเทียบกับชีวิตเราเหมือนกัน ถ้าสมมุติเรามีเป้าหมายในชีวิต อย่างเช่นเราอยากจะเป็นนักร้อง หรือว่าเราอยากจะเป็นนักทำโฆษณาที่เก่งหรืออะไรก็ตาม เขาบอกว่าเราต้องเอาส่วนเกินที่ไม่ใช่สิ่งที่จะนำไปสู่เป้าหมายออกไปนะครับ นั่นคือสิ่งที่หนังสือ เอ่อ ใน ในบทนี้เขาพยายามจะสื่อนะ เขาบอกว่า เอ่อ คนในสมัยนี้ครับ รวมทั้งผู้เขียนเองเนี่ย เขา เอ่อ ใช้ชีวิตในกระแสเชี่ยวกรากของระบบการผลิตแบบอุตสาหกรรม ทุนนิยม บริโภคนิยม การตลาดโฆษณา แล้วก็สื่อสมัยใหม่มากมายจนแบบมันทำให้มันมีผลกระทบกับหัวของเรา แล้วก็ช่วยให้เราปั่นป่วนมากนะครับ ธรรมชาติเนี่ยกลัวหลงฝูงอยู่แล้ว แล้วก็กลัวพลาดสิ่งที่ดีที่สุด โลภ อยากเด่น อิจฉา ล้วนเกิดขึ้นตลอดเวลาและระหว่างการใช้ชีวิตนะครับ <coughs> ซึ่งไออารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้มันเกิดแล้วก็ถี่มาก แล้วก็ตีกันมั่วซั่วไปหมด ซึ่งมันก็มาสร้างความทุกข์ให้เราจนได้นะครับ ทำให้เราไม่ค่อยชอบชีวิตตัวเอง สุดท้ายเราก็ไม่ชอบชีวิตตัวเองนะ แล้วก็ความยากคืออาการเหล่านี้ครับ มันเป็นผลลัพธ์จากทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะ ใจที่เต็มไปด้วยความปรารถนาบวกกับสภาพแวดล้อมที่ทั้งผลักดันแล้วก็ล่อลวงให้ต้องการมากขึ้น พร้อมกับตอกย้ำเรานะครับว่าแกยังดีไม่พอ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกเนี่ย ผมนึกให้ง่าย ก็คือ ถ้าสมมติ สมมติเราอยู่ในจุดที่ถือว่าเราโอเคแล้วนะ เรามีความสุขแล้ว เรา เราพอใจในสิ่งที่เราเป็นแล้วใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราเลื่อน Facebook หรือเลื่อนไปในโซเชียลมีเดียแล้วเห็นเพื่อนหรือว่าเห็นคนรู้จักใน Instagram ว่า โอ้โห เขามีเยอะกว่าเราอีก เออ เขา เขามีของนู่นนี่นี่นั่นดูหรูหราเยอะกว่าเรา แล้วเรา พอเราเห็นเราอยากได้ แต่พอมาดูย้อนชีวิตตัวเอง เฮ้ย ทำไมเราไม่มีแบบนั้น นั่นแหละครับ มันคือการที่โลกเนี่ยตอกย้ำว่าเรายังดีไม่พอนี่หว่า อะไรแบบเนี้ย ซึ่งอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเดียวนะ ซึ่งจริงๆในโฆษณาในอะไรต่างๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะเพื่อน ทั้งเรื่องผิวพรรณใช่ไหม หน้าตาเอ่ย รูปร่างลักษณะบุคลิกความรู้ต่างๆ ที่ประเดประดังเข้ามาว่าคุณยังดีไม่พอใช่ไหมครับ <laughs> เขาบอกว่า ไอ้เมื่อเนื้อร้ายเนี่ยมันพอกชีวิตจนมันเสียรูปทรงอย่างที่เราเคยตั้งไว้ตอนแรกเนี่ย ก็คงได้เวลาที่จะต้องมาส่องกระจกมองตัวเองละ แล้วแต่เราไม่สามารถส่องกระจกแล้วก็มองเห็นตัวเองชัดเจนได้ขณะที่กำลังเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยอัตราความเร็วสูง อืม อยากเห็นชัดต้องหยุดนะครับ เขาบอกว่าทันทีที่หยุดเนี่ย เขาจะเห็นชีวิตตัวเองชัดเจนว่านี่มันไม่ใช่ช้างนี่หว่า นี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราฝันไว้นี่หว่า ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเป็นนี่หว่า ถ้าเราอยากทำให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างที่ต้องการก็คือต้องแกะเอาส่วนที่ไม่ใช่ช้างทิ้งไป ส่วนที่เราไม่นับว่าเป็นชีวิตในแบบที่เราชอบนะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็ อาจจะลองดูนะ เพื่อนๆอาจจะลองหยุดพอดแคสต์นี้ก่อน แล้วก็ลองนั่งไตร่ตรองดูนะว่า ชีวิตเรามัน มีอะไรที่มันไม่ใช่ช้างอยู่บ้างนะตอนนี้ ถ้ามันไม่ใช่ แล้วก็เราก็ต้องมาคิดอีกทีนะว่า เราควรจะตัดมันออกไหมนะครับ ถ้ามันมีส่วนจำเป็น สิ่งที่จำเป็นว่ามันตัดออกยากเนี่ย ก็อาจจะต้องใช้เวลานานพอสมควรในการไตร่ตรองนะครับ ลองไตร่ตรองดูนะครับ โอเค สำหรับใครที่คิดไตร่ตรองแล้ว <coughs> มา เรามาคุยกันต่อนะครับ เอ่อ เขาบอกนะว่าปัญหาทั้งหมดของมนุษยชาติเนี่ยเกิดจากการที่มนุษย์ไม่สามารถนั่งเงียบๆในห้องคนเดียวได้นะครับ นั่งเงียบๆนะครับ เขาบอกว่า ไม่ต้องถึงขั้นมนุษย์มวลมนุษยชาติก็ได้ เอาแค่ตัวเราเองนี่แหละ การนั่งเงียบๆในห้องคนเดียวได้เนี่ยเป็นเรื่องง่ายหรือยากครับ รับรองว่ายากแน่นอนนะครับ ถ้าถามถึงผู้เขียนนะ เขาบอกว่า ถ้าย้อนกลับไปสักนิดว่าถ้าถามถึงตัวเขาในช่วงวัยไหน หากเป็นตอนเด็กวัยรุ่นวัยหนุ่มจนถึงก่อนอายุสี่สิบเนี่ย ตอบได้เลยว่าเขาไม่สามารถทำได้เลย เพราะว่าความนิ่งโดดเดี่ยวเนี่ยนับเป็นความทรมานขั้นสุดของมนุษย์นะ <laughs> แทนแทบจะนับได้ว่าเป็นการลงโทษแบบนึงเลย ถ้าให้นั่งอยู่นิ่งๆเฉยๆ แต่ถ้าพี่นุกรมบอกนะว่าถ้าถามเขาตอนเนี้ยนาทีเนี้ยเขาอาจตอบได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องยากนะเท่าแต่ก่อน เพราะว่า ตอนนี้เขากำลังเขียนหนังสือตามลำพังอยู่ในบ้านเงียบๆ <coughs> ตั้งแต่ช่วงตีสี่เลยนะ แล้วตอนนี้ที่เขาเขียนมาถึงประโยคนี้เขาบอกว่าเขาเขียนจนตอนนี้บ่ายสองแล้วนะ ความเงียบพาเขามาถึงบรรทัดนี้ภายในหนึ่งวัน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาชอบนั่งเงียบๆในห้องคนเดียว เพราะว่ามันคือบรรยากาศแห่งสมาธินะครับ เป็นห้วงเวลาแห่งความสุขสงบแล้วก็ลื่นไหล งานมันจะคืบไปรวดเร็วมาก ที่สำคัญคือมันไม่มีความคิดจุกจิกใดๆผุดขึ้นมาเลย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ท่ามกลาง โซเชียลหรือว่าผู้คนนะครับ เขาบอกว่าเขาแอบคิดเล่นๆเล่นๆด้วยซ้ำนะว่าทุกถ้าทุกคนพบความลับข้อนี้ ชอบแล้วก็ปฏิบัติได้เนี่ยโลกนี้อาจจะสงบสุขหมดปัญหาอย่างที่ปาสกาลว่าไว้ แต่ก็ไม่กล้าตัดสินแทนคนอื่นว่าเขาจะชอบกิจกรรมแบบนี้ไหมนะ ผมว่าหลายคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบแหละเวลามาพูดถึงการนั่งเงียบๆนั่งทำสมาธิอ่ะ คือบางคนหลายคนอยากทำนะครับผมเชื่อนะผมก็ผมก็อยากทำแต่ว่า มันทำยากใช่ไหมครับ เวลาเรานั่งเงียบๆคนเดียวเนี่ยแค่หนึ่งนาทีเนี่ยมันก็ <laughs> มันก็ค่อนข้างจะอึดอัดแล้วนะครับ เขาบอกว่า เขาค้นพบห้วงเวลาสมาธิอันแสนสุขเนี่ยจากการเก็บตัวเขียนหนังสือครั้งแรกในหนังสือที่ชื่อว่า Have a Nice Life นะครับ สิบสอง นิสัยนะครับ แล้วก็พอเริ่มจากนั้นเนี่ยพี่นิ้วกลมเขาก็ติดใจแล้วก็ ในเล่มนี้เองเขาก็ใช้วิธีเดียวกันคือการเข้าถ้ำเขาเรียกว่าการเข้าถ้ำนะครับ ก็คือ เอ่อเข้าขังตัวเองมาอยู่ในที่ที่หนึ่ง ในระยะเวลา ห้า วันเงียบๆเพื่อเขียนหนังสือเล่มหนึ่งให้จบนั่นเอง ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ ที่ว่าบิลเกตเนี่ยก็มีกระท่อม เล็กๆเหมือนกันที่เขาจะจะไป หาเวลาไป เขาเรียกไงไปเงียบๆอ่านหนังสือแล้วก็ตกผลึกความคิดนั่นแหละครับ มันคือกระบวนการเดียวกันนะครับ เขาบอกว่า เอ่อสรุปสุดท้ายเนี่ย เพื่อนๆอาจจะได้คำตอบนะว่าเพราะเหตุใดช้างหรือรูปทรงของชีวิตในฝันของเราจึงปูดโปนออกมาด้วยเนื้อร้ายนานาชนิด เพราะว่าเราเลือกที่จะทำคิดรู้สึกบางอย่างเสมอแม้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีงามหรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการแต่อย่างใดนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะมีกลไกบางอย่างฝังในร่างกายให้เราเลือกทำอย่างที่เป็นอยู่แทนที่จะหยุดแล้วก็มีความสุขกับความนิ่งเงียบ มิพักต้องนับว่าโลกสมัยใหม่เนี่ยทำให้เราเบื่อง่ายกว่าสมัยก่อนนะ เมื่อ การไม่ทำอะไรเลยเป็นเรื่องยากการส่องกระจกมองเนื้องอกที่เกาะเต็มตัวช้างก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหากการอยู่เฉยหรือการหยุดนิ่งเป็นเรื่องเกินทานทนเราอาจจะลองทำสิ่งที่ง่ายกว่านั้นสักหน่อย แทนที่จะเพิ่มการกระทำลองลดจำนวนดูไหมครับ คือถ้าเราทำอยู่การอยู่เฉยๆไม่ได้จริงๆเนี่ยอย่างน้อยที่สุดอะเราอาจจะลองลองลดจำนวนที่เราทำในแต่ละวันดูนะครับซึ่งอันนี้มันก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ว่า ก็อาจจะต้องลองดูนะว่า ไอ้กิจกรรมไหนที่เราไม่ทำแล้วมันก็ไม่เป็นไรเนี่ยได้บ้างนะครับ เขาบอกว่าเอ่อ ทุกวันนี้จริงๆเราทำอะไรได้น้อยลงนะ หากยังคงปรารถนาเท่าเดิมก็คงทุกข์ทรมานเพราะว่า ผมว่าเชื่อว่าสมัยเนี้ยคนมีความคิด โปรเจกต์อยู่เต็มเต็มเต็มหัวเป็นล้านโปรเจกต์เลยใช่ไหมว่าอยากทำนู่นอยากทำนี่เอออยากทำนั่นเพื่อหารายได้เพิ่มอยากไปเรียนอันนี้อะไรเงี้ยหรืออยากหาเวลาให้กับครอบครัวหรืออะไรต่างๆนานา เขาบอกว่า เราปรารถนามากขึ้นแต่ว่าชีวิตของเราอ่ะมันเท่าเดิมนะครับเท่ากันทุกอย่างแต่ว่าเราอยากทำให้มากขึ้น เขาบอกว่า เมื่อเดินทางมาถึงครึ่งทางของชีวิตเนี่ยพี่นิ้วกลมนะเขาบอกว่าหลายสิ่งมันไม่เหมือนเดิมนะในวัยสี่สิบปีของเขานะเขารู้สึกว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหลายอย่างความปรารถนาในชัยชนะก็ไม่มากเท่าวัยหนุ่มนะครับ ชอบอยู่ในที่ที่คุ้นเคยมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองชอบโดยไม่ต้องทดลองอะไรใหม่ๆนะครับสิ่งเหล่านี้มาพร้อมกับความรู้สึกว่าร่างกาย ก็อยู่ในช่วงขาลงเหมือนกันเพราะว่าต้องดูแลมากกว่าเดิมกินนอนออกกำลังกายอย่าง มีวินัยครับต้องยอมรับว่าไม่มีเรี่ยวแรงทำงานข้ามวันข้ามคืนเหมือนสมัยหนุ่มอีกแล้ว แล้วก็หันมาสนใจเรื่องการฝึกฝนจิตใจให้มีความสงบความรักเมตตา นั่นหมายถึงการฝึกใจให้เท่าทันความชั่วร้ายของตนเพื่อลดความขัดแย้งสร้างความอุ่นใจในความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นอีกสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมาก ฉะนั้น เอ่อ สรุปว่าในวัย สี่สิบ เนี่ยเขาทำอะไรได้น้อยลงนะครับ ยังคงปรารถนาเท่าเดิมก็ทุกข์ทรมาน ฉะนั้นจึงเป็นโจทย์ที่ต้องทำการบ้านกับตัวเองว่าจะตัดสิ่งใดลงไป เอ่อ เหลือสิ่งใดไว้ ตัดสิ่งใดออกไปครับ แล้วก็เหลือสิ่งใดไว้ให้พอเหมาะกับเรี่ยวแรงที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมบ้างนะครับ คือสำหรับใครที่ยังไม่แก่ก็อาจจะไม่เก็ตนะครับ ผมก็อาจจะยังไม่เก็ตเหมือนกัน <laughs> ซึ่งเราอาจจะฟังไว้ก่อนก็ได้เป็นวิทยาทานนะครับ ที่เขาบอกนะครับว่าเราควรย้อนดูทรัพยากรอะไรบ้างที่จำเป็น แล้วก็อะไรบ้างที่เรามีอยู่แล้ว และอะไรบ้างที่ยังไม่มีนะครับ เขาบอกว่าสามประโยคเรียบง่ายเนี่ย ถ้าลองอ่านซ้ำหลายหนจะพบว่ามีอะไรให้ทบทวนมากมาย อันเดี๋ยวผมย้ำอีกรอบนะ ก็คือเขาบอกว่าเราควรย้อนดูว่าทรัพยากรอะไรบ้างที่จำเป็น อะไรบ้างที่เรามีอยู่แล้ว และอะไรบ้างที่เรายังไม่มีนะครับ เขาบอกว่าการแยกแยะความจำเป็นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่เรี่ยวแรงถดถอยน้อยลงด้วย ซึ่งผมว่า เอ่อ สำหรับวัยหนุ่มสาวอย่างเราเนี่ย มันอาจจะมี มีแรงมากพอที่จะทดลองทำสิ่งต่างๆ ซึ่งหนังสือส่วนใหญ่ก็แนะนำให้ทำอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันอาจจะดีกว่าก็ได้นะ ที่เรารู้ว่าณตอนนี้อะไรมันจำเป็นแล้วอะไรมันไม่จำเป็นบ้าง เราอาจจะ adapt เอาความคิดนี้มาใช้ได้นะ เขาบอกว่าแรงน้อยใช้สอยให้ประหยัดนะครับ อย่างหนึ่งที่คนทิ้งไปก็คือ อันนี้ผมว่า อันนี้ผมว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัย ก็คือเขาเรียกเรื่องที่ถึงไม่ทำก็ไม่มีอะไรเสียหายครับ ทำก็เหมือนไม่ทำ ควรตัดใจทิ้งแล้วก็เก็บทรัพยากรไว้ลุยกับเรื่องที่สร้างผลลัพธ์ทรงพลังย่อมดีกว่านะครับ หากไตร่ตรองดีๆเนี่ยก็จะพบว่าเรื่องทำนองนี้มีไม่น้อยในชีวิตนะครับ เรื่องที่ไม่ทำก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ เขาบอกว่าเขาเองก็พยายามตัดทอนงานกิจกรรมอื่นๆ บางทีก็ต้องตัดใจทั้งที่มีโอกาสมาให้นะ <coughs> มีรายได้ที่ดีด้วย แต่เมื่อตระหนักว่าการทิ้งโอกาสเป็นการเพิ่มวิธีเพิ่มผลงานแบบหนึ่งก็ทำใจตัดตัดใจได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากเลือกแล้วเลือกทำแล้วนะ การเลือกก็มีมีก็สำคัญ เลือกมีก็สำคัญ ข้อข้อได้เปรียบของการผ่านชีวิตมาครึ่งทางเนี่ย เขาบอกว่าเขาพอจะทราบว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร สิ่งไม่ชอบก็ตัดทิ้ง ไม่ควรซื้อหามาอีก แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าซื้อข้าวของน้อยลง เหลือเวลาเงินพลังงานมาทำในสิ่งที่จำเป็นมากขึ้น นอกจากเลือกมีแล้ว การเลือกเป็นก็สำคัญนะครับ ไม่ต้องรับบทบาทมากมาย เพราะว่าทุกโอกาสจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรของเราด้วยทั้งสิ้น ทั้งแรงงานเวลาทุน ควรลงมือทำด้วยเหตุผลสองอย่าง หนึ่งคือเราอยากทำอย่างแรงกล้า สองคือเรื่องนี้ต้องเป็นเราเท่านั้น ไม่สามารถฝากฝังให้คนอื่นทำแทนได้นะครับ เขาบอกว่าการคบหากับคนก็เช่นกัน เราอาจไม่ต้องการความกว้างขวางมากเท่ากับความลึกซึ้งนะครับ รู้จักคนเยอะ แต่ถ้าเป็นคนดีมีน้ำใจก็ย่อมเป็นเรื่องดี ดังนั้นปริมาณที่มากอาจจะทำให้ไม่สามารถลงลึกได้นะครับ การเป็นละเลยเพื่อนสนิทใกล้ชิดนะครับ เลย จัดสรรเวลาได้ไม่ดีพอเพราะว่าเรามีปริมาณความสัมพันธ์ที่มากเกินไปมันก็ทำให้เราไม่ลึกซึ้งกับใครสักคนเลยอันนี้ก็ อาจจะใช่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าถ้าต้องการลึกซึ้งในคุณภาพเนี่ยจำเป็นต้องให้เวลา กับความความทุ่มเทแล้วก็หัวใจให้กับสิ่งนั้นนะครับไม่ว่า จะกับอะไรก็ตามนะ ถ้าต้องการลึกซึ้งในคุณภาพเนี่ยจำเป็นต้องให้เวลาแล้วก็ทุ่มเทหัวใจให้สิ่งนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อให้เวลาแล้วก็ใส่ใจกับสิ่งสำคัญเนี่ยเราจะเต็มอิ่มกับสิ่งนั้นจนไม่ต้องการอะไรมากมายมาเพิ่มเติมลงไปอีกนะครับน้อยแต่มากคือแบบนี้นั่นเองนะครับ ค่อยๆชิมรสชาติเข้มข้นหอมลึกนี้ไปด้วยกันนะครับ อีกเรื่องนึงคือเขาบอกว่าหากคุณไม่จัดลำดับความสำคัญให้กับชีวิตตัวเองเนี่ย คนอื่นจะจัดให้คุณ นี่เป็นคำพูดของเกรก แมคคิโอนนะครับ ผู้เขียนหนังสือ Essentialism ครับ กล่าวสรุปไว้โดยกระชับว่าการตัดภารกิจในชีวิตออกเริ่มจากการจัดลำดับความสำคัญนี้เองซึ่งลำดับความสำคัญเนี่ยควรพิจารณาการใช้ประโยชน์จากความสามารถของตนเพื่อผลที่ดีต่อตัวเองและก็ผู้อื่นด้วย หากมีสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วสร้างประโยชน์สูงสุดได้สิ่งนั้นคืออะไรให้ลองดูนะครับ ซึ่งความย้อนแย้งที่น่าสนใจของคนเก่งคือเมื่อคุณทำงานได้ดีเนี่ยจะมีคนมองเห็นความสามารถแล้วก็ชักชวนให้คุณทำสิ่งนั้นนะครับสิ่งนี้มากขึ้นทางแยกคือจุดวัดใจว่าคุณสามารถบริหารจัดการแล้วก็ให้น้ำหนักที่เหมาะสมกับสิ่งหลักสิ่งรองได้ดีแค่ไหนนะครับ <coughs> หาก ยอมปล่อยให้งานรองมาแบ่งทรัพยากรงานหลักจนไปจนหมดเนี่ยแล้วก็ไขว้เขวจากสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีเนี่ย เวลาผ่านไปก็อาจจะเปลี่ยนสถานะจากคนเก่งในด้านนั้นกลายเป็นคนที่ทำได้หลายอย่างแต่ไม่โดดเด่นในเรื่องใดเลยนะครับอืม ซึ่งเนี้ยผมอ่านแล้วรู้สึกว่า ทัชชิ่งมากนะครับ <laughs> ทัชใจมากเพราะว่า บางทีเราอาจจะอยากทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดนะ เอออยากวาดรูปใช่ไหม อยากทำการตลาดอยากขายของออนไลน์อยากนู่นนี่นั่นอยากนู่นนี่นั่นแต่ว่ากลายเป็นว่าพอเราทำทุกอย่างเป็นหมดกลายเป็นว่าเราไม่เก่งสักเรื่องเลยเพราะว่าเราไม่มีเวลามากพอเหมือนที่เราพูดกันไปแล้วใช่ไหมเราไม่มีเวลามากพอเพื่อจะลึกซึ้งลงไป เพื่อที่จะได้คุณภาพใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยมันจำเป็นนะเพราะว่ามันช่วยให้เราตัดสินใจจัดทรัพยากรที่เรามีนะไปใช้ในจุดที่สร้างประโยชน์ได้สูงสุด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องกลับมาดูนะว่าช้างของเพื่อนๆเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็อะไรบ้างที่จะนำเราไปสู่จุดนั้นนะครับ เราก็จะได้จัดลำดับความสำคัญถูกว่าไอ้สิ่งนี้มันสำคัญกับเราเพื่อที่จะไปเป็นช้างแล้วสิ่งนี้ล่ะ มันใช่ช้างที่เราฝันไว้ไหม <laughs> อะไรเงี้ย คือเราก็จะได้มีทางเลือกในการตัดออกได้นะครับ โอเค เขาบอกนะว่าเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังหลงทางนั่นเท่ากับเรากำลังกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากเราไม่จัดสรรเวลาให้ตัวเองหยุดคิดนะ พิจารณาจนชัดเจน แล้วจึงพบคำตอบว่าไม่ต้องทำมาก แต่ว่าทำให้ถูกต้องก็พอนะครับ เขาบอกว่าปีใหม่ที่ผ่านมาผ่านมาเนี่ยพี่นิ้วกลมเนี่ยปฏิเสธงานแล้วก็ยกเลิกงานเขียนคอลัมน์ไปหลายชิ้นต่อเดือน เมื่อตอบตัวเองได้นะครับว่าถ้าต้องการพ็อกเก็ตบุ๊กที่มีคุณภาพจะต้องรวบรวมแรงพลังมาทุ่มเทในการเขียนเป็นเล่มอย่างเต็มที่ ซึ่งพี่เขาก็บอกนะว่าเขาเสียดาย แต่ว่าจำเป็นต้องทำเพราะว่าการจัดลำดับความสำคัญทำให้เราต้องตัดใจจากบางสิ่งเสมออยู่แล้ว แต่ผลลัพธ์ของมันคุ้มค่า ไม่เพียงแค่ความสุขตอนเห็นผลลัพธ์เท่านั้น การเลือกทำเฉพาะสิ่งสำคัญเนี่ยยังทำให้มีความสุขระหว่างลงมือทำอีกด้วย เพราะว่าเราจะมีสมาธิจดจ่อ ไม่วอกแวก ไม่ห่วงหน้าพะวงหลัง ทุ่มเทเต็มที่ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เลือกมาแล้วอย่างดีนะครับ สิ่งที่อยู่ในมือเราตอนนี้คือผลลัพธ์จากการจัดลำดับความสำคัญและไถ่ถามตัวเองว่าหากมีหนึ่งสิ่งที่ทำแล้วสร้างประโยชน์สูงสุดได้ สิ่งนั้นคืออะไร ซึ่งคำตอบของพี่เขาก็คือการเขียนหนังสือนะครับ ซึ่งมาดูอีกเรื่องนึง เรื่องสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ คือเขาบอกว่าสรุปสุดท้ายนะ เอ่อ เมื่อจัดการเวลาและการงานได้ลงตัวมากขึ้นแล้วเนี่ย เราจะเหลือพลังงานแล้วก็พื้นที่ในสมองสำหรับวางแผนชีวิตต่อไป เพื่อฝึกฝนใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนกิจกรรมปรุงนิสัย แก้ไขความเคยชินเดิมๆที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายใจ เครียดวิตกกังวล อันนำมาซึ่งการตอบสนองตามอารมณ์ส่งผลให้รู้สึกแย่กับชีวิต แล้วก็โลกทั้งใบนะครับ แปลว่าเราจะรู้สึกดีขึ้นมากเมื่อเราจัดการกับเวลา แล้วก็กันเวลาไว้ให้ตัวเองด้วยนะ เพื่อทำให้ช่วงเวลานั้นนะมันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ซึ่งเขาเขาก็บอกนะว่าเขาเชื่อว่าเราสามารถมีความสุขสงบแล้วก็พึงพอใจขณะมีชีวิตอยู่ได้ ซึ่งขณะนี้พี่นิ้วกลมบอกว่าเขาได้สัมผัสมันบ้างในบางเวลา แล้วก็พยายามฝึกฝนที่จะได้สัมผัสมันบ่อยขึ้น หรือกระทั่งจัดสภาพสภาพการทั้งภายนอกและภายในให้ความรู้สึกพึงพอใจเกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง เพราะเมื่อพึงพอใจกับชีวิตเราย่อมพร้อมแบ่งปัน มีความรักให้คนรอบข้างมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องลองร่างแผนที่ในชีวิตเราดูแล้วครับว่าชีวิตเราเนี่ยทำยังไงเพื่อที่จะได้ไปถึงช้างนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้อาจจะถ้างงๆยังไงผมขออภัยด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็นั่นแหละครับ <laughs> ก็สำหรับใครที่ต้องการมีเอ่อเนื้อหาเพิ่มเติมนะสามารถไปหาซื้อมาได้นะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Lazada ไว้ให้นะครับ มีการลดลดส่วนลดด้วยนะ ซื้อจากร้านนายอินนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็รอฟังคลิปหน้านะครับ อาจจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาฝากอีก สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ